สวัสดีนุสลา มาทำอะไรวันนี้ มาทำอะไรครับ
เดินตลาดนัดสิคะ
เขาเรียกถนนเขาเรียกตลาดอะไรที่นี่
ถนนคนเดิน
ที่ไหน
บ้านฉาง
โอเค <laughs> ยังไหวไหม ยังไหวไหม กินอะไรเปล่า
เอาอะไรดีเหมาดี
<laughs> เดินเร็วไม่รอ พูดอะไรกับกล้องหน่อยเร็ว
ไม่เอา ข้างหลังเขารออยู่
ไม่เอา ไม่รอ ผัดไทยร้านนี้ขายดีอะ
เอาไหมผัดไทย
ไม่จ้ะ
เอาแล้วนะ
ไม่เอาแล้ว
อิ่มเลย
เดิน3 รอบแล้ว
อ๋อนี่เลย
ข้าวปลาแกะนะ ลองชิมดูแล้วเมื่อกี้รสชาติเป็นไง
อันนี้ก๋วยจั๊บ
ไหนวิจารณ์นี่
ก็ธรรมดาเหมือนข้าวปลาทอดนะ
เขาคะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้7
ให้7โอเค จ้าถนนคนเดินบ้านฉางนะครับเชิญชวนท่านที่อยู่บ้านฉาง อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง โอเคบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายก่อนนุสลา บาย